ถอยป้ายแดงอีกคัน อาม ชุติมามารับลูกชาย แฟนๆแห่ส่องเลขทะเบียนสวย งวดนี้จัดหนัก น้ำพักน้ำแรงสวยและรวยไม่หยุด นักร้องสาวนักแต่งเพลงคนเก่ง อาม ชุติมา นอกจากผลงานเพลงไพเราะโดนใจ เป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนๆ มีงานคอนเสิร์ตรัวๆไม่ได้ขาด โดยแฟนคลับแห่แน่นตลอด แถมโมหน้าใหม่ก็ยิ่งสวยขึ้นทุกวันอีกต่างหาก ขยันทำงานเก็บเงิน ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ถอยรถป้ายแดงให้กับครอบครัว ให้เงินพ่อแม่ ทุ่มเต็มที่เป็นนักร้องสาวอีกคนที่ได้ชื่อว่ายอดกตัญญู แถมใจป้ำแจกทองทีมงานไม่ใช่น้อย เรียกว่าสวยและรวยมากตัวจริง เพราะล่าสุดสาวอาร์มก็โพสต์ภาพไปถอยรถใหม่ป้ายแดงมาอีกคัน พร้อมเผยโฉมรถคันสวยที่ศูนย์ และแคปชั่นว่ามารับลูกชาย ลุยกันต่อเลยลูก ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ โดยสาวอาร์มถึงกับแคปเลขทะเบียน หกสามสามห้า ชัดๆให้กับแฟนๆ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก จัดหนักเลยงวดนี้ เช่น เฮงเฮงรวยรวยนะน้องอาร์ม งวดนี้มาแน่ ติดตามแน่ครับงวดนี้อาร์ม สามสามห้า ตรงกับเลขที่ฝันเมื่อคืนเลย เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ